ทุกคนรู้จัก climate change กันไหมคะ แล้วเคยสงสัยหรือเปล่าว่าการกระทำของเราทำให้เกิด climate change ได้ยังไง วันนี้พวกเราสกรระดับอำเภอลำลูกกาจึงอยากนำเสนอบอร์ดเกมที่สอดแทรกความรู้เรื่อง climate change ที่พวกเราทำขึ้นมา นั่นก็คือ The Planet Shout Out ค่ะ ก่อนอื่นเลยเรามาทำความรู้จักกับ climate change กันก่อนค่ะ climate change คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศในระยะยาว ซึ่งส่วนใหญ่เกิดจากการกระทำของมนุษย์ ซึ่งนำไปสู่ผลกระทบและสภาพอากาศที่รุนแรงขึ้นเรื่อยๆ นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาทำความรู้จักกับบอร์ดเกมของเรากันดีกว่าค่ะ ณ ดาวเคราะห์ดวงหนึ่ง ซึ่งมีประชากรอาศัยอยู่เป็นจำนวนมาก พวกเขาพัฒนาสิ่งต่างๆ ขึ้นมามากมาย แต่ในขณะเดียวกันธรรมชาติในดวงดาวของพวกเขาก็กำลังถูกทำลายลงไปเรื่อยๆ จนกระทั่งวันหนึ่งเหล่าภูตที่คอยปกป้องดาวเคราะห์ก็ออกมาอาละวาดเพื่อทวงคืนดาวเคราะห์ที่เคยสวยงาม เพราะเหตุการณ์วุ่นวายเหล่านี้ทำให้พวกเขาเริ่มที่จะตระหนักรู้ถึงผลของการกระทำของตัวเอง พวกเขาจึงรวมตัวกันออกเดินทางเพื่อฟื้นฟูดาวเคราะห์และคลายความโกรธของเหล่าภูตค่ะ ทางทีมผู้จัดทำต้องการสร้างความตระหนักรู้ถึงการละเลยธรรมชาติและการใช้ทรัพยากรอย่างสิ้นเปลือง โดยใช้คอนเซปต์เป็นดาวเคราะห์ที่กำลังเสื่อมสลายและการปะทะกันของทั้งสองฝ่าย โดยทางผู้จัดทำใช้การเปรียบเทียบเหล่าภูตเป็นเหมือนเสียงตะโกนขอความช่วยเหลือจากดาวเคราะห์ เพราะว่าธรรมชาติไม่สามารถบอกเราได้โดยตรง จึงเกิดเป็นบอร์ดเกมที่มีชื่อว่า The Planet Shout Out ขึ้นมาค่ะ โดยเป้าหมายของเกมคือการชิงไหวชิงพริบของผู้เล่นทั้งสองฝ่าย โดยฝ่ายนักเดินทางจะต้องทำภารกิจของตนเองให้สำเร็จหรือโหวตเหล่าภูตออกจากเกมจนครบเพื่อชนะเกม และฝ่ายภูตก็จะต้องก่อกวนการทำภารกิจของนักเดินทาง และทำให้นักเดินทางออกจากเกมจนหมดเพื่อชนะเกม กลไกหลักของเกมจะเป็นการสุ่มแจกการ์ดตัวละครและการ์ดภารกิจให้กับผู้เล่น และผู้เล่นจะต้องทำหน้าที่และภารกิจของตนเอง โดยเกมจะเน้นไปที่การพูดคุยระหว่างผู้เล่น ซึ่งจำนวนผู้เล่นที่แนะนำคือ 6-12 คน และมีอายุ 12 ปีขึ้นไป และคาดว่าจะใช้เวลาในการเล่นประมาณ 40-60 นาทีค่ะ เรามาทำความรู้จักกับกฎเกมพื้นฐานกันดีกว่าค่ะ เมื่อเริ่มต้นเกมผู้ดำเนินเกมจะแจกการ์ดตัวละครให้กับผู้เล่น และผู้เล่นจะต้องตรวจสอบการ์ดตัวละครโดยไม่ให้ผู้เล่นคนอื่นรู้ หลังจากตรวจสอบการ์ดตัวละครแล้วผู้เล่นกลุ่มนักเดินทางจะต้องหลับตาและผู้ดำเนินเกมจะทำการแจกการ์ดภารกิจให้กับผู้เล่นกลุ่มนักเดินทางและแจกการ์ดว่างให้กับผู้เล่นกลุ่มภูตตัวน้อย ผู้เล่นทุกคนลืมตาและตรวจสอบการ์ดภารกิจที่ได้รับ หลังจากผู้เล่นทุกคนตรวจสอบการ์ดภารกิจเรียบร้อยแล้วจะเป็นการเริ่มเกม turn ที่ 1 เกมจะเล่นเป็น turn โดยใน 1 turn จะถูกแบ่งออกเป็น 2 phase คือ phase กลางวันและกลางคืน ใน phase กลางวันผู้เล่นจะต้องพูดคุยกันเพื่อหาตัวภูตที่แฝงตัวอยู่โดยมีเวลา 5 นาที เมื่อจบการพูดคุยผู้เล่นจะสามารถโหวตให้ผู้เล่น 1 คนออกจากเกมได้หรือโหวตเพื่อข้ามการโหวตโดยจะยึดเสียงส่วนมากเป็นหลัก ผู้เล่นกลุ่มนักเดินทางจะสามารถทำภารกิจได้เมื่อเริ่มต้น turn ที่ 3 เป็นต้นไป และผู้เล่นจะต้องทำภารกิจโดยไม่ให้ผู้เล่นคนอื่นรู้ ผู้เล่นที่ยังอยู่ในเกมจะสามารถทำภารกิจได้ใน phase กลางวันเท่านั้น ผู้เล่นที่ออกจากเกมไปแล้วจะยังคงสามารถทำภารกิจได้อยู่ แต่จะสามารถทำได้ใน phase กลางคืน โดยผู้เล่นจะต้องมั่นใจว่าผู้ดำเนินเกมจะเห็นขณะทำภารกิจ ผู้เล่นจะสามารถใช้ความสามารถของตัวละครได้ใน phase กลางคืน โดยผู้ดำเนินเกมจะประกาศให้ผู้เล่นที่มีความสามารถพิเศษลืมตาและใช้ความสามารถตามลำดับ ผู้เล่นที่ได้รับบทเป็นภูตจะต้องโหวตเพื่อกำจัดผู้เล่นฝ่ายตรงข้ามออกจากเกม1คน จำนวนของภารกิจที่สำเร็จ จำนวนของภารกิจที่เหลืออยู่ และผลของการใช้ความสามารถตัวละครจะถูกประกาศใน turn ถัดไป อีเวนต์พิเศษจะถูกจัดขึ้นในทุกๆ 2 turn โดยผู้ดำเนินเกมจะเป็นผู้สุ่มการ์ดอีเวนต์ และเกมจะดำเนินต่อไปเรื่อยๆ จนกว่าจะมีผู้เล่นฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นผู้ชนะ จากนี้เรามาทำความรู้จักการ์ดต่างๆกันค่ะ เริ่มจากกลุ่มภูตกันก่อนค่ะ ประกอบด้วยภูตภัยพิบัติ ภูตมลพิษ และภูตธรรมชาติ โดยภูตภัยพิบัติสามารถทำให้นักเดินทางหนึ่งคนไม่สามารถขยับตัวได้ และภูตมลพิษสามารถทำให้นักเดินทางหนึ่งคนไม่สามารถพูดได้ โดยจะมีผลในเฟสกลางวัน1เฟสและสามารถใช้ได้1ครั้งทุกๆ2 turn เรามาดูกลุ่มนักเดินทางกันบ้างดีกว่าค่ะ ประกอบด้วย 1 ลูกทีม 2 นักสืบ ซึ่งสามารถตรวจสอบผู้เล่นได้ 3 ตำรวจสามารถกำจัดผู้เล่นได้ 1 คน หากกำจัดพวกเดียวกันตำรวจจะต้องออกจากเกมด้วย แต่ถ้ากำจัดภูตได้ตำรวจจะได้รับชื่อเสียงและมีจำนวนโหวตเพิ่มเป็น 2 โหวต 4 บอดี้การ์ดสามารถปกป้องผู้เล่นหรือตัวเองได้ 5 คนทรงสามารถเรียกนักเดินทางที่ออกจากเกมไปแล้วกลับเข้าเกมในเฟสกลางวันได้ 1 เฟส สามารถใช้ได้ 2 ครั้งต่อ 1 เกม 6 นักบุญ หากนักบุญถูกกำจัดในเฟสกลางคืนจะสามารถกำจัดภูตได้ 1 คนและสามารถใช้ได้ 1 ครั้ง ต่อมาเป็นการ์ดอีเวนต์ซึ่งมี 4 แบบด้วยกันได้แก่ 1 พายุหิมะ ทำให้ผู้เล่น 1 คนขยับตัวรวมถึงใช้ความสามารถไม่ได้ 1 turn 2 พายุทรายบังคับให้ผู้เล่น 1 คนหลับตา 1 turn 3 ธรรมชาติเฟื่องฟูทำให้ผู้เล่นที่ออกจากเกมไปแล้วกลับเข้าเกมได้ 4 อากาศแจ่มใสทำให้ผู้เล่นที่อยู่ในสถานะผิดปกติกลับมาเป็นปกติได้ และสุดท้ายคือการ์ดภารกิจจะประกอบด้วยการ์ดว่างที่จะถูกแจกให้กับเหล่าภูตแทนการ์ดภารกิจ การ์ดคำพูดและการ์ดท่าทางซึ่งผู้เล่นจะต้องพูดหรือทำท่าทางที่ระบุอยู่ในการ์ด เรามารับชมภาพผลงานเพิ่มเติมกันดีกว่าค่ะ สุดท้ายนี้ทางทีมผู้จัดทำอยากแสดงความขอบคุณในการสนับสนุนจนเกิดเป็นบอร์ดเกมนี้ได้สำเร็จ และอยากฝากถึงทุกท่านที่รับชมคลิปวิดีโอนี้ว่า การฟื้นฟูโลกของเราไม่ได้ทำยากอย่างที่คิด ทุกท่านสามารถเริ่มจากสิ่งเล็กๆในชีวิตประจำวันได้เลย แล้วพบกันใหม่ในโลกที่สวยงามขึ้น ขอบคุณค่ะ